แล้วพอดูเสร็จก็อ๋อทำไมเฮียเทพถึงขายถูกได้นะครับอ่ะนี่ครับอู่ซ่อมครับขนาด สี่ไร่ของเราครับพี่อะไหล่สองชั้นพี่เห็นไหม นี่ครับพี่การบริการของเรานะฮะ อ่าครับนี่ครับ อะไหล่ครับพี่ กรองอากาศผ้าเบรกน้ำมันเครื่อง นะครับเรามีหมดเลยนะครับ นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของเชลด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของผ้าเบรกแอมโก้ นะครับเบนดิกนะครับมีหมดเลยแล้วก็แบตเตอรี่ สาม เค นะพี่นะแบตเตอรี่มาดูนะ แบตหมดนี่เราให้ สาม เค นะฮะ อย่างดีเลยนะ สาม เค ยูซ่านะพี่นะ มีหมดเลยนะนี่ สาม เค นะนี่ สาม เค จี เอส นะพี่นะใส่ของดีๆให้เลยนะใส่ของดีๆให้เลยนี่อ่ะไปไหนเข้ามาแล้วเดินเดินหน่อยนะ นี่ครับพี่สายพานพี่เห็นปะ ข้างบนก็พวกอะไรไฟ นี่คลังแสงเลยนะปกติไม่พาเดินนะ แล้วถามว่าแล้วพอดูเสร็จก็อ๋อทำไมเฮียเทพถึงขายถูกได้นะครับพี่เนี่ยเนี่ยพระเบรกนะเนี่ยแอมโก้นะ ของดีๆทั้งนั้นนะถ้าอันนี้เราเปลี่ยนพวกนี้ให้หมดนะครับพี่ว่าเราซื้อมาแล้วเราจะไม่ซื้อใหม่มาใส่อยู่แล้วนะพี่นะ เนี่ยหวีคลัตช์นะพี่นะ เกียร์คลัตช์อะไรพี่เข้าไม่ได้นะผมเปลี่ยนให้เลยนะไม่ซ่อมนะเปลี่ยนหมด ลูกปืนล้อนะผมใส่โคโยนะ โคโยอย่างดีนะพี่นี่ เอ็น เอส เค นะลูกปืนล้อเนี่ย บี ที ห้าสิบ ลูกปืนล้อไททันลูกปืนล้อรีโววีโก้เนี่ยนะครับเราเปลี่ยนถ้าพี่ขับไปรถดังวุ้งวุ้งวุ้งพี่เข้ามาผมเปลี่ยนฟรีเลยนะไม่ต้องทะเลาะกันนะรถเราคุณภาพไม่ใช่ว่าขายไปแล้วลูกค้าไปซ่อมเสียเงินอีกเป็นหมื่นไม่เอานะเอารถดีๆไปใช้ไปไปทำมาหากินนะไปหาเงินขายถูกๆแล้วก็ต้องไปโดนค่าซ่อมอีกสี่ห้าหมื่นไม่เอานะ อ่า